เปิดโพสต์มารี เบรินเนอร์ ก่อนเกิดเหตุไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล์ เรียกว่าทำเอาชาวเน็ตต่างออกมาวิจารณ์กันสนั่น กรณีที่ดาราสาวคนดัง มารี เบรินเนอร์ ขับรถหรู เจอเจ้าหน้าที่ตำรวจ สน.วังทองหลาง เมื่อประมาณตี 3:20 น.พลตำรวจโทจุฑาพงษ์ ชาติดิลกโชติ สว.สอบสวน สน.วังทองหลาง รับแจ้งเหตุมีผู้ขับรถขณะเมาสุรา ก่อเหตุดูหมิ่นเจ้าพนักงาน และต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่ บริเวณจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์ ถนนประดิษฐ์มนูธรรม เขตวังทองหลาง กรุงเทพ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ บริเวณถนนประดิษฐ์มนูธรรม ระหว่างเวลาตี 2 ถึงตี 4 จนกระทั่งช่วงเวลาตี 3:20 น.มีรถยนต์ยี่ห้อปอร์เช่สีเขียว ขับมาที่ด่านตรวจ ภายในรถมีผู้โดยสารทั้งหมด 4 คน ตำรวจจึงแสดงสัญญาณให้หยุดรถเพื่อทำการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ แต่ผู้ขับขี่ไม่ยินยอมลงจากรถ ขณะเดียวกันผู้โดยสารชายหนุ่มไฮโซที่นั่งข้างคนขับลงมาจากรถ พร้อมแจ้งว่ารู้จักกับผู้บังคับบัญชา และแสดงอาการไม่พอใจ รวมถึงได้ด่าทอตำรวจหลายครั้ง ตำรวจจึงขอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ แต่ไม่ได้ให้ความร่วมมือ และไม่ยินยอมให้บันทึกภาพ ตำรวจได้พยายามชี้แจงทำความเข้าใจทั้งหมดไปที่สน.วังทองหลาง เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาผู้ขับขี่คือดาราสาวมารี เบรินเนอร์ จึงได้แจ้งคดีในข้อหาเมาแล้วขับ ซึ่งผู้ต้องหาได้ใช้หลักทรัพย์ในการประกันตัว และตำรวจได้นัดให้มารายงานตัวในวันที่ 25 สิงหาคม เวลา 8:30 น.ส่วนชายที่อ้างว่ารู้จักกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่ และแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม เบื้องต้นตำรวจได้แจ้งความดำเนินคดีในข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงาน และต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติงานหน้าที่ ซึ่งเมื่อหากเข้าไปส่องในไอจีของมารี ตัวเธอเองยังไม่ได้ออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวถึงประเด็นที่เกิดขึ้นแต่อย่างใด มีเพียงโพสต์ล่าสุดของเธอที่ได้ลงคลิปทำอาหารเพียงเท่านั้น จากนี้คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงประเด็นนี้ด้วยตัวเองแล้วค่ะ ข่าวที่นำมาพูดถึงดาราคนดังที่จบไปนี้ อาจเป็นข่าวลือ หรือเป็นข่าวเท็จจริง และข่าวจริง ก่อนจะเชื่อหรือคิดอะไรขอให้หาข้อมูลต่อไปอีกครั้งก่อนตัดสินใจเชื่อนะครับ ที่นำมาพูดเพียงแค่อยากจะอัปเดตข่าวสารของคนที่พวกพี่ๆชื่นชอบ ไม่ได้มีเจตนาสร้างข่าวเท็จแต่อย่างใด หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวในคลิปต่อไปก่อนใครนะครับ สวัสดีครับ